าวไม่เอ่ยอย่ามาทำเฉยอย่ามาทำเฉยแกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำตักมาสองชามพูนเหยื่อไหลจูนเพราะแต่หัวกา ปลาไหลไปในเม็ดไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง ให้ร้อยแกงไหว้ปลาอูน้ำมันเนี่ย แหลกเจ็บปรีด แกงอูน้ำไหว้ปลา พี่อยู่ปะนั้นในกูไม่ไกลก็ จริงแล้วแกงเปของเขาทำใจทำพี่เลยทำจริง ได้ไล่จริงของเขาเหลืองๆทีนี้การเดินทางป้าอ้อยใจไปนั้นไหนแก้วจำนานทางไหมลูก ผมมันก็จำนานทางจะในป่านมันก็ได้เก้า ในใกล้แต่จำนานทางในป่ามั่งที่ไปเตือก็มรณะผมเลยผมเคยเป็นนายพรานนะ คนนี้นายพรานนายพรานไปเรียนมาจากน้อยจากลูกชายของโกโกโกแต่งหลง แม่มจบไป2 เดือนนะอย่างที่จำอยู่เลย หอมที่ใจนั่งเหลืองนั้น
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับพี่ชื่อทองกับนามสกุลโตตัวไทย
เลยคะ
ครับเอเล็กกระสัมบัติ
คนหลังชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้วนามสกุลไม่เกลียวรักเตอร์ครับ ให้แกมึงไปเปลี่ยนเจอดีว่ากว่านะ ที่โตกับคริสเจ้าหน้าเปลือกเลย เจอเปรตได้มาเบียนเปือนเหรอ เจอมันจังสั้น เจอมันโปร่ๆก็ใช่ไหมอย่าเจอเปรต ฮัน ตั้งเจอมันดีมันปอดไอ้กวางไอ้ไปรอ มึงนี่แปลกๆโย
คนนั้นชื่อแก้ว
กับพี่แก้วครับ
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเลยคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ เจอหน้าป้าไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังเอาไปน้อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
กับแรงได้เป้กับภาษาจีนไม่รู้เลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆเขาว่าไงคะ
ไก่จ่อง แต่งจากไก่จ่อง แม่มต้อยกับจ่องมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแรงนะ เพราะนั้นน้องไม่ใช่ผีนะพี่ต้องคนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
จ้า
ครับมีอะไรน้องเบิกมาได้เลยคือผีตัวนี้เป็นผีใจได้เลยใช่ไหมน้อง
ค่ะน้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับเราก็ต้องไปทีเลย แต่มาจากผีเป็นเพื่อนยังเลยเรื่อยๆก็รู้กันเองใช่ไหม ไร ดังจอยนู่น นะน้องนะ
ค่ะคือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่คนต่อไปหลังเป็นเพื่อน
ค่ะเป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับทำไมใช่ไหมไอ้นี่อย่าเตียวคิดกันนั่นไม่ไหวไร ไปคิดกันในไร มาจะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
ครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ชัยภูมิ
เจอได้ไหมล่ะ เจอได้ กูปูนเตืองตรุบัน มันได้ตายตันแล้ว รู้จักกันนะว่ากูใกล้ปักปัวกูปลานู่ เห็นแบ่งไม่ใจปลาธรรมดาเว้ย ไปในตาลอมกันแล้วกันเลย ในยามที่ปองปองเนี่ยนึกว่าเบียร์นะ รู้จักกันแล้วคุยรอบเป้า กูนี่แหละปูนแต่จุบัน อย่าร้อย ไอ้ตัวล่างอันยอมันนกเหียกัน เจอได้ไอ้เบ้า
เตียงจันโอจ้า
ตกใจใกล้อดเลยกู มาหนังลั่งเปือนกว่าป้ากินรอบวงมึงนะ กูไปไม่ก้าวเลย เล่าแปรเปล่าไรคืนนั้น
ปิด
นะ
ผมก็ตรวจไปลองนาผมปิดไปแล้ว
ไม่ปลื้อหรอกมา กับมึงกูไม่ตื้อเราพี่น้องกัน นะ
ครับ
ผม
เตือนไม่โกรธ
ไม่โกรธกูเคลียร์ได้ตัวลังดู นั่งรถเครื่องนี่ใจหนังเฉยๆใจไม่ได้ตั้งบอกคนขับมั้ง ใจไม่บอกคนขับมั้งไว้จนคน มันแหลมเกี่ยวหน้ากับกู กูหนังจุยจุย ก็อย่าพูดแบบนั้น ใจไม่ได้ตั้ง ถ้ามึงบอกตั้งน้องบ่าวนี่ไม่ใจจนกู
จริงครับนี่ผมไม่เห็นทางเลยแต่มันไม่บอกเพราะผมในจนเตือน
เนี่ยมึงคนขับรถได้ใจมึงไม่แลตั้งเอง